Vote for your map.
เฮ้ย map ที่เรารักอาร์กติก
แหม
ใครกดอาร์กติกวะไอ้เหี้ย มึงไม่ได้หนึ่ง
ไม่ฉัน
ไม่อะผมแยกเลยเว้ยผมซามัวเลย
แต่ละคน
อ้าตกซามัว
ซามัวไม่เป็นไรจะตกอาร์กติกไอ้เหี้ย
อ่ะ
โอเค
โอเค
<laughs>
อย่างเดียวไม่ไหลต่อนะ
ซามัวยังพอคุยกันได้
แล้วมาตกได้ไง
Welcome to Samoa.
อัดกันอยู่ในรูแคบๆตรงกลางเลยเนี่ย
เอ้ย map นี้มันสร้างมาให้พี่คนนี้
โอเค
Five, four, three, two, one. Round one. Capture the objective.
You'll be safer if you stick with me.
เอ้ย โอ้ยดูคลิกว่าปีฮุกแบกแล้ว
I found
จริงหรือเปล่า
ใช่เปล่า ลิง
เล็งเจ็บมากไม่รู้มันจะตายด้วยเลย
Careful, buddy.
มีเมอร์ซี่เอ้ยไม่ใช่อาร์เทรเซอร์อยู่นะ
ไม่โดนเลย
โอ้ยตัดคิว
มึงโดนตัดฮิวอ่ะ
เออ การจะพุ่งหนีอยู่ตรงแล้วเขาดึงกลับไอ้เหี้ย
ว้าวใจเย็นๆนะน้องๆอ้าวเรียบร้อยมีเนี่ย ใจเย็นๆสิน้องๆ ไปก็ได้วะ แถวนี้แม่งเถื่อน
อ่าเมอร์ซี่เมอร์ซี่เพื่อนมันอยู่
เมอร์ซี่อย่างไรจะตายก็เมอร์ซี่ ไม่จะรอด
โอ้ยระเบิด ตัดคิวอีกแล้วพวกมึงเดี๋ยวนะ อาจจะเล่นตัวนี้ไม่ข้ามซะด้วย ตัดคิวอีก
Time to get
ลีโกก็มีนะแต่ว่ามันน่าจะเคลียร์ไม่ทันหรอก
เมื่อกี้มันปลาอยู่แต่แต่มันกูตายไปแล้ว
<laughs>
นั่นน่ะ อ่า
อ๋อเหี้ยโดน
ท่านเล่นกาขออภัย
อ๋ออ๋อไม่พอ
เฮ้ยเอ เอพีสวยแต่ว่า ได้อยู่ เฮ้ยเพิ่งแบก
ฉันมาเพื่อตายรัวๆเลยเนี่ยฉันตายแบบ มาถึงแล้วตายแต่สอง
เพิ่งแบกเหรอเอ้ย
ยี่แบบ มาถึงแล้วตายมาถึงแล้วตายเว้ย
เขาเล่นอื่นเขา เล่นคนถนัดเกิน
มาถึงปุ๊บโดนริวจินหมายความว่าไงวะ
จอด
มันแค้นกันนะ
ไปแล้วนะ
แล้วแม่งบางทีก็โจรอย่างนี้นะแล้วก็บอกเฮ้ยมึงหยุดตายดิ ง่ายเนาะไอ้เหี้ยกูมาถึงปุ๊บกูโดนอันติใส่คนเดียวอ่ะไอ้เหี้ย อ่าว่ากูเดินไปแจกหรือไงล่ะ
ใจเย็นครับเกมน้ำอยู่ครับใจเย็นครับเนี่ย
อืม
พูดจากประสบการณ์ มึงปาอะไรของมึงเนี่ยฮะคิริโกะ
อ่า เรียกกำแพงเกือบแตกแล้ว นั่น
โอ้ย
อะไรอะไรเกนจิรีเฟกกูเยอะๆรีเฟกท่ามอยล่ากูเนี่ย
โอ้ยหลับ โอ้ย ทำไมหลับนานแต่ว่าโดนยิงแล้วทำไมไม่ลุก
ใช่ไหม
อ๋อไม่รำคาญมือตี้กับเกมกลับให้เป็นแบบเดิมได้ไหม
You have returned for more?
โอ้หลับไปแล้ว
อืมใส่รัวๆอย่างนี้ผมก็ตายเป็นเหมือนกันละพี่
หนึ่งตัว
โอ้ต่างเยอะอีกแล้ว ตามมันตายคู่ เพื่อนเก็บให้หมดแล้ว เอเป็นคงแบกอีกแล้วไม่เคยชนะด้วยตัวเองเลยว่ะสองตานี้
เฮ้ย พูดไงเขาไงวะ
ไอ้เหี้ยจริงๆนะเนี่ย
<laughs>
กูจะยิงแสงเทเซอร์ แถวนี้
โอ้ยทำไม ไอ้เหี้ยน่าเกลียดสัตว์ไอ้เหี้ย ทำไมต้องเป็นฉันวะ อ่าแล้วก็ไม่ได้ใช้อันติอีกแล้วอ่าอันติผมหมดเล่มอีกแล้ว เอาแม่งเลยแล้วกัน ไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยเพื่อน
โอ้ไม่ได้เล่นด้วยโอ้มาไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
เพื่อนแบกที่ผายเลย
อืม
โอ้กดอันติมาไม่ได้เล่นโถ
ขอบคุณเพื่อนที่แบกครับ เพื่อนกูไม่ทำอะไรจริงๆแต่เนี้ยแม่งเดินไปเดินมา
สมพงษ์ไอ้สมพงษ์
<laughs>
ลงดีใช่แล้ว
ตัดเลย
อืม ลองมาดูอีกทีดิ ขอไปเมื่อกี้นะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่อยากเลยเดี๋ยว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 แพ้ไม่เอามือยา
ไอ้เหี้ยพอกูอ่านก็เล่นเก่งกันจังเลยไอ้เหี้ยขออีกทีแบบเมื่อกี้
เดี๋ยวเราแพ้ไม่เอาดีกว่า <laughs> ว่าอย่าดีกว่าเว้ย พอมึงอัดปุ๊บมันเหมือนแบบว่า ทีมมันเน่าอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชื่อกู
แทงส่งอนุบิสแม่ง
นี่มีด่านกลางเลย
ทำไม เออต้องแทงสวนอย่างนี้สิ
มาตกด่านกลาง
แล้วมันชอบออกจริงนะไอเกมเชี่ยเนี้ยแทงสวนแล้วไม่ออกอ่ะ
บังลัง
เฮ้ย
อานุบิสอานุบิสนั่นไงไอ้เหี้ยกู
นั่นไงว่าแล้วแทงสวนแล้วออกเนี่ยมันมันเกินไปนะไอ้เกมเลยเนี่ย
รอรอวันที่ได้ขับมันอยู่ในอนุบิสไหน
มันขำก็ตรงนี้แหละหลังจากนี้ ปวดหัวละ
เฮ้ยติดใจท็อปยอยว่ะไปไหนแล้ววะ เอ๊ะแต่แบบนี้มันต้องยึดไซต์ปะ
มัน
ใช่
ได้ยึดไป
Objective unlocks in ten seconds.
เราก็มีคนเข้ามาจากหลังนะ
สวยครับ
Advance
โอ๊ยโอ๊ยจะตาย
Objective unlocks in ten seconds.
เอ้ยมันจะยึดได้แล้ว
โอ้อ๋อมันยิงอยู่นี่ว่า damage อะไร
ปล่อยปล่อยปล่อยมันก็ปล่อยตามนั้น
โอซี่จะตายอือเรียบร้อย
เออแล้ว
โอ้กดผิด กดผิดกดผิดไม่นะอ๋อนี่กดผิดโอ้
Objective unlocks in ten seconds.
อ๋อไอ้พวกโลก
Objective
เอาว่ะ
อืมข้างบนอ่ะ
โอ้
เป็นไปได้
Objective unlocks in
มันกลับไปตรงนี้อีกแล้วอะ
ใช่ไงก็มันก็ต้องขดันไปข้างหน้าไง
มันมีแค่สองอันเหรอวะ
สาม อ๋อ มึง <laughs> ความผิดมึงนะ
มาเกิดใกล้ๆบ้านกูมั่งสิ
โอ้โหเหยียบไม่ไหวว่ะ
เราจะเก็บอีกแล้วเก็บอีกแล้ว
ใกล้บ้านเราบ้างวะไอ้เหี้ย
เบรกมันหนักเกิน
เรื่องนี้มันคือใกล้บ้านเราแล้ววะมันตรงกลางไม่ใช่เหรอ
ใช่มัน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 เป็นแบบว่ามันจะเริ่มจากจุดตรงกลาง นะจะดันไปหาฝั่งมันใกล้ๆเรื่อย
ซึ่งอะไรมันจะชนะเมื่อไหร่
ๆห้าแต้ม โอ้ไม่พอ
โอเค ครับตายอยู่
เฮ้ย
ถอยมาถอยมาถอยมาถอยอยู่นี่ละ จะดันไปตรงนั้นก็ได้แล้วแต่
I'm going whole hog.
ถามจริงทำไมต้องเป็นกูเนี่ย
ซับตายหนึ่ง แต่พี่ตายหนึ่ง เหยียบได้ไหมเหยียบได้ไหม
กูมาถึงกูก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ต้องเอาตัวซับแล้ว
เหยียบไม่ได้อะเอ้ย
อืม
ทำไมเอ้ยแต่งได้เปรียบเสียเปรียบอีกแล้ว
แน่นอนดิ เนี่ยจะแพ้แล้วเนี่ยแต้มเดียวชนะแล้วเนี่ย
Surrender to my will.
ไม่มีใครมาช่วยทางยึดเลย
เอาเลยเต็มที่
อยู่ๆก็ห้ากันซะแล้ว
อ่าฮะ
ยึดเลยยึดเลย
Objective Circuits engaged.
เฮ้ยช่วยหน่อย มันอยู่ข้างในอยู่ในไซต์
กำลังไป
กำลังกลับไปกำลังกลับไปกำลังกลับไป ขโมยนั้นขโมยนั้นเรื่องจะตายละ อ้าว พร้อมกันยังพร้อมกันยัง ไม่พอ
สวยมาก มาของเปิดติ่งเยียเลย
โอเคได้อยู่เลย โอ้ไม่พออ่ะ
แข่ง อืม พี่ใครไปทำลายแท่งยิวข้างหลัง
<laughs> จบละน่าจะแพ้ละ
เอ้ยไม่แพ้ดิ
อ้าวฝั่งนั้นออกฝั่งนั้นออกเฉยอะไรวะน่ะ
เอ้ยชนะดิ ชนะดิอย่างเงี้ย
เอ้ยได้ดิ
อ้าวฝั่งนั้นออกเฉย
เออ
อยู่ไหน อย่าไปนะ เออไอ้เหี้ย
มัน
อยู่ดีซีนายอยู่ดีมันซีนาย
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ฝั่งนั้นออกอย่างเดียวฝั่งเรามันขึ้นมาเพื่อนออกมาเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ฝั่งมันออกฝั่งมันออกสองคน
ฝั่งมันก็
Play of the game.
เฮ้ยเอาว่ะไอ้เหี้ย
ว้าว กูว่าฉากกูขังมันเท่กว่านะ
อาคลิปปุ๊บแม่งเล่นยากทันทีไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยแต่ชนะนะเว้ย
โอ้ชนะก็เกือบแล้วเมื่อกี้